ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Sasuke Wolf กันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะฮะ
はじめまして。
และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมโปเกมอนนะครับ ในส่วนของภาคมังกรเขียวกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำผ่านมาในถนนหนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่แน่ใจว่าเป็นถนนหนึ่งร้อยสิบเก้าไหมนะ แต่เรามาถึงยังเมืองหิมะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสำรวจกันนะครับว่า เมืองเนี้ยหรือว่าถนนสายเนี้ยมันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มจากการเดินมาในด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเจอ Pokemon นะครับ นี่นะฮะ ก็ทำการที่จะต่อสู้ไปได้นะครับ หรือใครที่ไม่อยากจะต่อสู้เราก็ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับทำการที่จะรันออกมานะฮะ นี่นะฮะ ถ้าใครชอบ Pokemon แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะจับเอาไว้ได้นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะ เราก็จะเจอกับเหล่า master นะครับ ให้ทำการที่จะไปสนทนาหรือว่าต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เราเจอคนแรกนะครับ เลเวลอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เราใช้ skill ที่สี่ไปฮะ จังหวะนี้ก็แรงอยู่นะ นี่นะครับ skill ที่สี่มันสุ่มอ่ะ ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ skill ที่สี่ของโปเกมอนธาตุน้ำของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานี่นะฮะ เดินขึ้นมาข้างบนนะครับ เจอตัวนี้อีกแล้ว อ่า เราจะไปในดงของเหล่า master นะครับ ก็สู้กับเป็นคู่ดูโอนะฮะ จังหวะนี้เราก็เอาตัวธาตุน้ำกับตัวใบไม้มานะฮะ ใช้ Absorb ไปแล้วก็ใช้เป็น Leaf Blade นะฮะ นี่นะครับสุดยอดนะครับ ตัวแรกก็ตายไปนะ ตัวที่สองมา โอเคได้อยู่นะฮะ จังหวะนี้ก็นี่นะครับไม่ให้ศัตรูตอบโต้ได้เลยนะครับ หรือว่าทำการที่จะสั่งหารเราได้นั่นเองฮะนี่ไงใช้ Leaf Blade คือ Leaf Blade มันแรงมากเลยนะฮะ ใช้เป็น skill ที่สี่แล้วก็ใช้ Leaf Blade นะฮะ โจมตีเพื่อนนั่นแหละเฮ้ยมันเป็น skill ของมัน โอเคโจมตีมัน จังหวะนี้ก็ได้รับชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อสู้ดูโอในครั้งนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมาสู้กับคนต่อไปนะฮะ ถ้ามันสู้สามสองได้เนี่ยสามหนึ่งได้มันก็น่าจะสู้นะฮะ ใช้ skill ที่สี่ไปจังหวะนี้ อือหือแรงมากเลยนะครับ skill ที่สี่ไปอีกหนึ่งรอบ โอเคก็สังหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยความไวแสงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินลงมาตรงนี้ก็เจอกับ Master Ball อีกหนึ่งอัน นะครับ จังหวะนี้เราก็เจอธาตุนกเหล็กนะ ซึ่งผมจะไม่จับนะครับ โอเคเดินเข้ามาฉากด้านซ้ายเราก็เจอกับ monster อีกแล้วเป็นธาตุไฟไม่สู้กับเหล่า monster คนต่อไปนะครับ จังหวะนี้ตายไปนะครับ จังหวะนี้นะ แรงมากเลย เราสู้กับคู่ดูโอฮะจังหวะนี้โปเกมอนของเขาเป็นตัวนี่นะฮะ ตัวกระต่ายมึนๆนะฮะ ใช้เป็น skill ที่สี่นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Leaf Blade นะฮะ จังหวะนี้ ทีเดียวตายเนี่ยนะฮะ level up ยี่สิบสี่ ไม่ทันได้ตอบโต้ก็ตายไปเลยนะฮะ โอเคก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับคุณปู่ ก็เข้าไปสนทนาเล็กน้อยไม่มีอะไร ลองเข้าไปในบ้านดิ มีอะไรบ้าง ได้เหมือนเป็นอะไรมาสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราลองดูในกระเป๋านะครับ นี่นะครับ เหมือนเป็นถุงอะไรสักอย่างนี่แหละ ถุงถั่วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค สู้กับ monster คนต่อไปนะ จังหวะนี้ก็เจอกับ monster พิษนะ ใช้เป็น Absorb ดูดซับไปไม่เข้าเลยนะฮะ ระเบิดตัวเฉย จังหวะนี้เราก็เกือบตายนะ ลองเอาตัวธาตุสายฟ้ามาบ้าง ไหวปะเนี่ย ตัวธาตุสายฟ้าเนี่ย โอเค เราก็ใช้ตัวของหมาป่าละกันมาต่อสู้นะ ไม่ฮะ ทีเดียวเกือบตายนะ ตอนนี้เราก็ติดพิษ ไม่ไง เราต้องรีบสังหารนะฮะ เพราะว่าโปเกมอนเราติดพิษนะฮะ จะไปรักษา พี ซี ด่วนนะฮะ โปเกมอนเราก็ไม่สู้นะ คือเราจะต้องรีบไปรักษานะฮะ สู้กับคนนี้จะไหวอยู่มั้ง คิวที่สี่ไปฮะจังหวะนี้โดนโจมตีมิดแล้วก็ตายไปนะฮะ เอาตัวของธาตุใบไม้มา Leaf Blade ฮะจังหวะนี้ ก็มาถึงยังเมืองใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารักษาก่อน และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาต่อสู้กับสองคนนี้นะฮะเป็นคู่ดูโอนะครับ
Wow.
นี่นะฮะเขาก็ใช้เป็นตัวนกเหล็กแล้วก็เป็นธาตุน้ำนะฮะจังหวะนี้เราก็ใช้เป็น skill ที่สี่นะครับแล้วก็ใช้เป็น Leaf Blade นะฮะ ไม่ทีเดียวตายเลยนะฮะ level up สามสิบสองก็โจมตีไม่ค่อยเข้าแต่ก็ได้อยู่นะ จังหวะนี้ก็ใช้เป็นนี่นะฮะแผ่นดินไหวแล้วก็ใช้เป็น Leaf Blade นะฮะ โจมตีเพื่อน Leaf Blade ไม่โจมตีวะ ไม่โจมตีเฉย ใช้เป็น Absorb ล่ะ นี่ไง โจมตีเราแรงมาก โจมตีมันเพื่อน โอ้โหทีมเราไม่โจมตีเฉย ตายไปนะฮะจังหวะนี้เราก็เอาตัวหมาป่ามานะฮะ ตัวหมาป่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือไม่นะครับแต่น่าจะสู้ได้ กัดไม่เข้าก็จะกัดนะฮะ โอเค ก็ใช้ skill นี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เราโดนโจมตีแรงมากคือตัวมันเลเวลไม่สูงมากนะครับแต่มันโจมตีแรงนะฮะ ก็ใครโปเกมอนแนวนี้ก็สามารถที่จะจับได้นะฮะ เออตายไปถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้เราก็เอาตัวของธาตุสายฟ้ามา โจมตีนะฮะน่าจะไหวอยู่ อือหือไม่รอดนะฮะ ตัวนี้มาสังหารไป โอเค ตัวสุดท้ายเป็นตัวนกเหมือนเรานะครับ ใช้วินวิงแอคแท็กไม่ไง ไม่ไงโอเคก็ได้รับชัยชนะนะครับสำหรับในการต่อสู้คู่ดูโอในครั้งนี้ มันให้เปลี่ยน skill นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น skill ที่ เอ่อเปลี่ยนเป็น skill แรกไม่ได้มันไม่ให้เปลี่ยน โอเคกด Shift เอฟ สาม เพื่อ save ไปก่อน ลองเปลี่ยนเป็น Bullet นี้ละกันนะฮะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น skill อะไรนะฮะที่เปลี่ยนมาใหม่นะ ไป พี ซี ก่อน ทดสอบ skill นะครับ ดูว่ามันเป็น skill อะไรนะครับ ที่เราเปลี่ยนมานะครับ ก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะ คือ skill เนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับ Bullet โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาสำรวจกันในทางเป็นทางภูเขานะครับ จะมาต่อกันในคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตครับจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนั่นเองนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ